พี่ชายอยากอยากจะเปิดร้านอาหาร ก็จุดเริ่มต้นก็คือเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน เสร็จแล้วก็มาเปิดคาเฟ่ลูกค้าที่มาร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะได้มีแบบมีของหวานได้ทานของหวานได้มานั่งจิบกาแฟได้เปลี่ยนบรรยากาศในการที่แบบว่ามาร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ครบจบที่เดียวก็คือมีทางคาเฟ่รองรับด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อชมพูนุชจันทร์ทรงกลดนะคะ เป็นน้องเจ้าของร้านคาเฟ่ Light House นะคะ การตกแต่งร้านสไตล์อิตาลีนะคะ เน้นเป็นโทนสีขาวเหลือง พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ว่างเป็นพื้นที่เปล่า เรานำต้นไม้มาลงเอง ขุดบ่อน้ำเอง สิ่งก่อสร้างทุกอย่างก่อขึ้นเองหมดเลยค่ะ เมนูแนะนำของทางร้านนะคะ ของคาวก็จะเป็นพวก กุ้งทอดซอสมะขามปลากระพงราดน้ำปลาถ้าเป็นของหวานก็จะเป็นพวกวาฟเฟิลวาฟเฟิลของเราอะค่ะทำเองทำใหม่สดใหม่ทุกวันนะคะ ในตัววาฟเฟิลอะค่ะจะใส่ กล้วยหอมด้วยใช่ค่ะ ส่วนไอติมเป็นไอติมที่เราทำเอง มีทั้งหมดสี่รสชาติ มีมัทฉะ วานิลา ดาร์กช็อก แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ สำหรับรสชาติไอติมตอนนี้นะคะ เราใช้น้ำตาลของลินนะคะ ที่ละลายเร็ว และรสชาติกลมกล่อมถูกใจลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านอยู่ถนนพุทธสาครนะคะ อยู่ตรงข้ามโรงงานเหล็กซับสำหรับการเดินทางมาสามารถกลับรถที่สะพานเกือกม้าลงมาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือ มีที่จอดรถเพียงพอสำหรับบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สี่ หก แปด ห้า สาม ห้า Facebook Light House Line Light House สี่หนึ่งสี่ ค่ะ